ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับที่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 พฤศจิกายน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังด้วยนะ ใบนี้ครับท่านใบ P 3ตัว Byppp นะ3ตัวแบ่งปันดับสน10หน่วยบน แบ่งปันดับ 9ตัวเดียวนะ แบ่งปันดับ9ตัวเดียวให้พิจารณา แนวทางดับ10หน่วยบนนะท่านผู้ชมขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ก็ แบ่งปันแนวทาง804 804และก็04 0884อา Thep นะอา Thep เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่าง เบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทางนะเบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ก็อดีตก็ผ่านนะท่านอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปัน3450 3450นะท่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะขอบคุณจริงๆ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0345ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ดับ ล่าง เบ่งปัน ดับ8ตัวเดียว อดีตก็มีหลุดบ้าง มีผ่านบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ8ตัวเดียวเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ Byppp 3ตัว เบ่งปันแนวทางหลักสิบบน แบบ4ตัว 0478 นะ 0478 แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ชุมแพ เบ่งปันแนวทาง สูตร จับคู่2ตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตก็สรุปแล้วผ่านนะ ก็ แนวทางใหม่นี้ครับผมก็แบ่งปัน68 78 69 79นะ การ58นะการ58ต่อไปครับผม ท่านผู้ชม ใบนี้ครับ2สูตรจับคู่2สูตรจับคู่นะ6 7และก็8 3สูตรนะท่าน สูตรที่1 6 7สูตรที่2 8ตัวเดียว สูตรที่3 8 0นะจับคู่6 8 7 8นะชน8นะท่านผู้ชม ชน8แล้วก็จับคู่6 7กับ8นะ6 8 7 8 ต่อไปครับผม ท่านผู้ชมใบนี้ เบ่งปันตัวเดียว110หน่วย แบ่งปัน8ตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8 1ตัว ให้พิจารณานะ แบ่งปัน8 1ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม คนใต้สายด่วน นะ คนใต้สายด่วน แบ่งปัน91 93 91 93นะ91 93แบ่งปัน2คู่ เป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยนะ คนใต้สายด่วน ต่อไปครับผมไปนี้ ท่านนี้แบ่งปันแนวทาง ชุด6ตัว แบ่งปัน2ชุดนะ537 943 163 790แบ่งปัน2ชุดให้พิจารณา แนวทาง6ตัวตรง ท่านผู้ชม ตะ นะท่านตะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันแนวทางดับล่าง ดับล่างตัวเดียว8นะท่านผู้ชม ดับตัวเดียว8ดับ10หน่วยล่างนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็น กำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ขอบคุณมากนะแล้วก็ยินดีด้วยยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านนี้ก็แบ่งปันสูตร ชุด3ตัว3สูตรจับชุด เราไปชมอดีตก่อน662ผ่าน665ผ่าน962ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับ044ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้วหลัก168หลัก18หลักหน่วย046จับชุด680 880 684 884 686 886นะท่าน รวม6ชุดเป็นแนวทางนะก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม